สวัสดีครับตั้ม
สวัสดีครับเจ๊แพม
วันนี้มาพบกับรีวิวเจตั้ม <laughs> วันนี้มาพบกับรีวิว
เฮียน้ำลายพี่
ZTE Blade V7 Max จอสวยมาก อันนี้ต้องบอกก่อนเลย
ใช่ เป็น IPS ที่สวยที่สุดแล้วเท่าที่โลกเคยสร้างมา
สวยที่สุด <laughs> อันนั้นอวย ก็สวยประมาณให้ rate
ประมาณนางงามจักรวาล
9,000นะ ตอนนี้นะ
เอาเป็นว่าในเรทเล่า
เอาเป็นว่ามันสวยมาก มันสวยมากจริงๆจอนะอะ แล้วก็ตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาดูการดูกล่องกันก่อนนะต้นไม้ออกไป
เฮ้ย
นะครับเอาอันนี้ออกไปด้วย กล่องเป็นไง ดูดีนะทำมาจากกระดาษ
ดูดี
แต่ว่าเขารู้สึกว่าเขาดีไซน์ใส่นี่มาดี
กล่องเนี่ยคล้ายๆกับตัว Exxon
ครับ แต่ว่ามันเป็นกระดาษที่กากกว่า
Base
ก็ตามราคานะฮะ เปิดออกมาครับ
ตัวเครื่องเอาออกไปแล้ว
ตัวเครื่องออกมาแล้วนะฮะ ก็เหมือน Oppo Find 7a ที่มีแบ่งเป็น partition มาเป็นหัวชาร์จ
ผมไม่อ่าน
2,100 หัวชาร์จนะครับ
ครับ
2.1 แอมป์นะครับ หูฟังแบบ in-ear คุณภาพก็ไม่ก็ธรรมดา สายชาร์จแบบ Type C นะครับ
สีขาวหรูหราปาร์ตี้
ใช่ เป็น Type C เพราะว่ามือถือตอนนี้ ZTE ตามมาเป็นไซส์ Type C
แล้วก็ต่อไปอนาคตก็เป็น Type C หมดละบนโลกใบนี้
แล้วก็ คู่มือแล้วเข็มจิ้มซิมซึ่งเราจะไม่แกะแต่เราลองแกะดู
แต่ด้านในมีเคสอยู่นะ
ครับ มีเคสครับ
ครับ
แล้วก็จะน่าจะมี
บัตรรับประกันสติกเกอร์
ไม่มีฟิล์มมาให้ฮะ ไม่มีฟิล์มมาให้นะ
ครับถ้าอยากได้ฟิล์มต้องทำไง
น่าจะมีนะ ไม่มีฟิล์มจริงเหรอ
ดูในกล่องดิ
ดูเคสครับ
โอ้โห
ยังไม่ได้ออกมาเลย โอ้ยเคส เป็นเหมือนพวก เป็นเคส
เคสใส
อ่ะตั้มจับ แนบเนื้อเลยอะ
โอ้โหยัง
แนบเนื้อ
เนี่ยครับ
ดีมาก บางด้วย
ไม่เชิงบางเท่าไหร่หรอก
ผมว่าบาง
feeling การจับติดมือเลยไม่หลุดมือแน่นอน
ใช่มันไม่คลอนแคลน ผมว่าดี
ทำจากยางที่ปลูกบน
ผลิตจากกระดองคาน <laughs> โดนเรียกแบบสคตินะฮะ ตัวนี้ผมมันไม่มีฟิล์มมาให้ฮะ ไม่มีจริงๆ
หมดแล้ว
ไม่มีฟิล์มมาให้ ประมาณนี้กล่อง
เอาออก
นะครับ
ครับ
มาดูรูปทรง
โอ้โหยาง
สีเหมือนตัวใหญ่เลย คล้ายๆกัน
แต่นี่เป็นทองไอ้นี่เหมือน
อันนี้บาง อันนี้เขาเรียกว่าซีดกว่านิดหน่อย แต่สวยเหมือนกันฮะ
ครับ
ข้างหลังครับ ตรงนี้เป็น texture กากบาทพลาสติก
พลาสติกเหรอ
มึงขูดดูดิเห็นไหม
พลาสติก
ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ เอาไว้กันกระแทกด้วย เวลาโดนอันนี้จะได้อลูมิเนียมจะได้ไม่เป็นรอย
แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันคืออลูมิเนียมมันแหละ
อลูมิเนียมหมดแค่มันแปะพลาสติกไว้นะครับ
ครับ
อลูมิเนียมหมดเลยหรูนะเครื่องนี้แบบว่าคุณถือไปหรูเลย แต่ดีไซน์แล้วแต่คนชอบด้านหลังผมเฉยๆนะฮะ มีเลนส์กล้องแล้วก็ two-tone แปะ ZTE ไม่เหลื่อมนะฮะ
แต่ตัวนี้เนี่ยไม่มี Dolby มาให้ สกรีนด้านหลังไม่มี
ไม่มี Dolby ด้านนี้ครับเป็นสแกนลายนิ้วมือ
ซึ่ง
ซึ่งถ้าเกิดคุณถนัดซ้ายปุ๊บโอ้โหมันคือหายนะ
ผมเนี่ยคนถนัดซ้าย
ใช้ยังไงฮะ
ใช้อย่างงี้
เอานิ้ว
<laughs> ต้องสแกนนิ้วเนี่ย
ใช่
ซึ่งเหมือนจะ fuck you ใคร ความจริงไม่ใช่ ก็ใช้ยากหน่อย
ก็ใช้ยากมันไม่ถนัด
ใช่
วางกันเถอะนะครับแล้วก็ข้างล่างเป็นลำโพงแล้วก็ USB Type C ตรงนี้ก็เป็นกึ่งขนานนะฮะแต่ว่าองศาตรงนี้จะเยอะกว่านี่ฮะ
แล้วก็ตูด Type C ปุ่มนี้เป็นไงบ้างแน่นไหม
แน่นครับปุ่มแน่นเลยแหละ
ตรงนี้ก็เป็นเข็มถาดซิม อ่ะ แงะมาให้เขาดูหน่อยคุณแพม
เป็นแบบไฮบริด
ครับ
นะครับซิม 1ซิม1เป็น
บอกไปเลย
Nano ครับซิม2เป็น Nano ถ้าไม่ใส่ซิมก็ไปใส่ micro SD card ไอตัวนี้ก็แข็งแรงนะไอตัวใส่ซิมใช้ได้ฮะแล้วก็ไม่ได้ยุบ
ทุบดูดิ ทุบดูดิ
ยางก็ไม่ได้ยุบลงไปนะแบบทุเรศทุลังดีสวยมากยิ่งเป็นด้านแบบด้านข้างเนี่ย
ขยับเข้ามาหน่อยคุณแพม ขยับเข้ามาหน่อย
แล้วปุ่มเขาแบบคือคนเคยเห็นปุ่ม ASUS ไหม ASUS จะเป็นกลมๆตรงที่ปุ่มเนี่ยเหมือนกัน
ซึ่งมันจะพอมันโดนแสงมันจะวิบวับวิบวับ
ใช่มันหรูอ่ะด้านนี้แม่งหรูมากเลยเป็นรูปทรงที่หรูมากแล้วก็ด้านหน้าประกอบด้วยจอ
2.5D
2.5D Gorilla แล้วคุณดูจอดำปิดเลยอ่ะโอ้โหจอแม่งแบบ
ต้องกราบอ่ะ
จอนี่สวยจริงๆนะฮะเอาไปเทียบกับ J7 Prime มาแล้ว
ครับ
จอนี้คือสวยมากมีปุ่มฮะเอกลักษณ์ของ ZTE ซึ่งเข้าไปฟ้องหลายบริษัทเหลือเกินตอนนี้นะฮะกล้องหน้า ก็ไม่มีไฟแจ้งเตือน notification นะครับ
ครับ
ข้างหน้าโล่งๆเลยก็มีเซ็นเซอร์หนึ่งแล้วก็กล้องหน้าด้านซ้าย ทีนี้เราจะมาดูการปลดล็อกครับคุณตั้ม
ครับ
คือมันปลดล็อกเท่ก็จริงแต่มันคนถนัดขวาไง
อ่ะลองดูคนถนัดซ้ายบ้าง
ใช้ได้นะ
แต่มันไม่ได้ฟูฟ้าเท่าไหร่
ไม่ได้แบบปุ๊บปุ๊บแต่มันก็เร็วใช้ได้ฮะ
อันนี้คนถนัดซ้ายต้องคลึงหาก่อน มันลำบากนิดนึงกับชีวิต
ใช้ได้ครับก็เร็วใช้ได้ครับแต่ไม่ได้แบบฟูประมาณนี้
ครับ
ขอลองอีกทีหนึ่งมันก็ไม่ได้ฟูฟ้าบนะก็ ใช้ได้ครับดีเลยแหละฮะ จอครับตั้ม
ขยับเข้ามาหน่อยได้ไหมให้มันอยู่ตรงกลาง
จอครับ
ครับ
สวยมาก <laughs> ไม่รู้จะอธิบายมันสวยมาก
พอเราไปเทียบกับ J7 Prime
แล้วก็ AMOLED โอ้โหมันเทียบได้แบบ
ใช่ สบาย บางอย่างนี่กินชาวบ้านเขาไปด้วย
กิน AMOLED ด้วยฮะภาพมันดีมากสีดำแสดงดีหมดแต่ UI เนี่ยโอ้โหมันเป็น UI ตัวเดิมอะที่ผมบอกแล้วว่าผมไม่ค่อยชอบแต่แล้วอันนี้แล้วแต่คนชอบคือถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ไปเปลี่ยนเป็น
ครับ
Nova ไอ Nova ไอ icon package เยอะเอาไปเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้แต่ก็ UI เดิมมันจะเป็นสีสี
ครับ แต่ว่าเอาเดิมๆเนี่ยมันจะไม่ค่อยสวยพวกไอคอนเนี่ย
มันเป็นสีสี ใช่แปลว่าจอเนี่ย คะแนนเท่าไหร่ผมให้25เต็ม10
ผ่าน <laughs>
เฮ้ยกูอวยจริงๆจอมันสวยมากมองแล้วมัน
ลองไปลองเล่นดู
ใช่แล้วทีนี้ครับคุณตั้มมาดูโหมดฮะตัวนี้ครับไม่ใช่ให้แค่นี้ครับมันจะมีโหมดปรับจอมาให้ด้วย
ครับ
Mirror Vision ครับอันนี้เป็นโหมดธรรมดาไม่ได้ปรับอะไรนะฮะเนี่ยโหมดมาตรฐานครับแล้วคุณปรับเข้มเนี่ยโอ้โห
กระดิ่งเมียวเลย
เข้มกว่าเดิมไม่ได้ปรับอะไรเลยครับ
ครับ
แล้วก็ไอ Dynamic Contrast เนี่ยฮะปรับไปมันก็จะเร่งสีขึ้นมาเราเปิดให้แล้วกัน
ปิดอยู่
นะครับสีมันก็จะเข้มเห็นไหมฮะ
ดูลาปาร์ตี้กว่าเดิม
แต่เวลาสีเข้มปุ๊บมิติ มันก็จะหายไปนิดนึง
อืม
มิติภาพแต่ ยังไงก็ดูไม่ออกนะครับสีเข้มดีกว่า เวลาดูหนังดูการ์ตูน สิ่งที่จะ test ต่อมาครับตั้ม
ครับ
คือการฟังลำโพงเนี่ยจอมันผ่านอยู่แล้วฮะโอ้โหสวยมาก
เอาขยับเข้ามาหน่อยได้ไหมมันไม่โดนตรงกลางเออ
เพลง
เนี่ย
น่า ไม่มีเบสเลย
อืม
เมื่อกี้ นะฮะ
เบสไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลย แล้วฟังเบาลงฮะ
เนี่ยเริ่มพอละ
ลำโพงผมว่ามัน คือถ้าคุณเอามาฟังเพลงแบบจริงจังอะไม่ได้หรอก
อืม
มันฟังได้แค่เสียงต่อสู้ในเกมอะ
ครับ
ผมว่าประมาณนั้นแล้วก็ ฟังเสียงเรียกเข้าหรือว่าฟังเพลงแบบผ่านๆอะได้นะตั้มแต่ลำโพงมันดังนะ
อืม อ่าได้ ครับแต่เสียงมันแตกหน่อย
ประมาณนี้มิติมันไม่มีอ่ะ
อืม
อันนี้พูดถึงคนใช้ทั่วไปไม่ต้องเอาเซียนลำโพงคือเอาคนแค่แบบเนี่ยเราฟังเงี้ย
ครับ อืม
เสียงเราไปเทียบกับตื่นมันก็ เทียบกับตัวราคาถูกกว่านี้ยัง อันนั้นยังมิติดีกว่า
ครับ
ครับอันนี้คือพูดตามความเป็นจริงนะฮะก็ถ้าคุณเอาไปใช้ดูคลิป YouTube การพูดการอะไรนะ ใน Facebook อะไรเนี่ยสบายเอาคุณใช้ไปฟังเพลงแบบ
แบบจริงจังอ่ะ
เพลงล็อกเพลงอะไรเนี่ยมันไม่เบสมันไม่มีเบสมันน้อยมันมีแต่เสียงกลางมานิดเดียว
ครับ
นะฮะ ทีนี้มาดูเรื่องของกล้องครับตั้ม
ครับ
กล้องต้องบอกเลยว่าสวยทั้งหน้าและหลังแต่กล้องหน้าเนี่ย
พี่
ว่ากล้องหน้ามันยังไม่ชัดเท่าไหร่
อืม
นะฮะ แล้วดูครับ โอ้โหมัน ghost มันไม่ ghost เลยนะตัวบางตัวที่ราคาหมื่นนิดๆมันยังมี ghost image แบบว่าแสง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 นะแต่มันไม่มีเลยมัน
อ่า
เนี่ยมันน้อยมากฮะจนแทบจะไม่เห็นแล้วก็ดูการคุม
อืม
flare ครับกล้องหน้าถ่ายตอนคืนก็ใช้ได้นะครับแต่ผมว่ามันน่าจะคมกว่านี้นิดนึง
คือคุณต้องหาระยะมันยากหน่อย
ใช่มันยากแต่ว่ากล้องมันถ่ายสวยนะมันถ่ายสว่างแต่ว่า
คือถ้าเกิดว่าไปถ่ายวิดีโอเนี่ยมันชัด
ก็ไม่ค่อยชัดอ่ะ
ผมว่ามันใช้ได้แล้วนะงานวิดีโอมันก็ได้นะ
ใช้ได้ลื่นแต่ว่าผมว่า มันต้องชัดกว่านี้ฮะ
อืมถ้าตาม
ถ้าเทียบตาม
rate ราคา
rate ใช่เทียบตาม rate ราคา
มีอัดวิดีโอได้สูงสุดที่ 720p
ใช่ครับ 720p มันก็จะมีข้อดีข้อเสียของมันใน rate ตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของจอสวยเซ็นเซอร์ให้มันเยอะอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืมบันทึกวิดีโอเนี่ยอัดเสียงใช้ได้นะ
ใช่ครับอัดเสียงใช้ได้ก็ใช้ได้อะ
อืม
เวลาฟังเสียงพูดแต่ถ้าเป็นเสียงแบบมีมิติเสียงเยอะๆก็มันก็จะ
กูไม่รู้นึกคำอะไรพูดดี
นี่มาดูกล้องหลังครับตามโฟกัสเป็นไงผมโฟกัสตัวนี้แล้วกัน
ครับ ว่องไวกระจับกระเฉง
ปึ๊บปึ๊บ
shutter lag มี
มี lag ตอนนี้นิดหนึ่งฮะตอนเก็บ นิดเดียวฮะไม่ได้เป็นข้อ
ขอแบบภาพรัวได้ไหมกดรัวเอ้ยไวนะ ดูได้เยอะเลย
ใช้ได้เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาฮะโฟกัส ปึ๊บน่ะ ดีฮะโฟกัสไวดีปึ๊บ
ใช้ได้ใช้ได้
ฮะ โฟกัสไวภาพที่ถ่ายมาสวยเลยแต่บางภาพเนี่ย
ครับ
ด้วยความที่เป็นกล้องจีนครับมันอมแดงอยู่บางรูปเท่านั้น
อืม ครับ
ถ้ามันเจอแบบสภาพแสงแบบที่มืดมากๆมันจะมีบางรูปเท่านั้นแต่
ที่เป็นอมแดง
โดยรวมครับตามกล้องมันสวยเลยอ่ะเรา
เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วกัน
ไปถ่ายมากล้องมันสวยเลยแหละแล้วก็งานวิดีโอครับไหลลื่นกล้องหลังไม่ต้องห่วงเลยฮะไหลลื่น
มี face detection ไหมครับ
ไม่มีครับ
ต้องแตะเอา
ต้องแตะอย่างเดียว ลองแล้ว
นะฮะ
นะฮะ มีช่วงเวลาด้วย
time lapse
ใช่ อ่ะพอ
อัดวิดีโอได้สูงสุดเท่าไหร่ความละเอียด
1080p ครับผม
ขนาดของภาพได้ว่า16 ต่อ 16 ล้าน
ใช่อันนี้มาดูในเรื่องของกล้องใหม่
กดออกทำไมครับตะกี้
ผมไปไม่ถูก กล้องโหมดมีประมาณนี้
<laughs> ขยับมือหน่อย มือมีหมดอะไรบ้าง
HDR Panorama Beauty แล้วยิ้มยิ้มนี่
พาโนรามาบิวตี้ยิ้ม
<laughs> ก็คือยิ้มแล้วถ่าย
<laughs> กูชอบไอคอนยิ้มมากเลย
ประมาณนี้ฮะไม่มีอะไรแล้วก็มีโหมด Pro โหมด Pro ครับ
ครับ
แหมก็ ดู speed shutter เป็นจุดสำคัญฮะ มันจะได้เท่าไหร่
1.1 ส่วน 3 วินาที
มันตัวเลขไม่เลื่อนตามเว้ย ทำไมเป็นอย่างนี้ผมก็งง
อันนี้อาจจะต่ำสุดแล้วก็ได้เนี่ย ลองกดดู เห็นป่ะน่าจะสุดแล้วล่ะ
ใช่ บนสุดอะ
มืดตื้อ
ไม่มีอะไรฮะ ไม่มีอะไรคือ อันนี้ก็งงกับเขาเหมือนกันทำไมมันเป็น1/3แล้วเราเลื่อนเขาก็ไม่บอกนะว่า
ใช่
มัน speed เท่าไหร่
เรากะเวลาไม่ถูกเหมือนกัน
ก็แสดงว่าโหมดเนี่ยผมไม่รู้ใครรู้ก็ช่วยตอบหน่อยแล้วกันอันนี้บอกตรงๆก็ไม่รู้ฮะ
ครับ
ISO ก็สูงสุด
1,600
1,600 เอาเป็นว่ามัน ใช้ auto ดี
ครับ
Pro มันไม่ช่วยอะไรเลยฮะเพราะมันมี HDR ไว้อยู่แล้ว
อาจจะแบบใช้สเกลใช้อะไรอย่างนี้
คือตัวนี้เน้นถ่าย auto สวยถ่ายตอนกลางคืนก็ใช้ได้สวยเลยฮะ
ครับ เน้นสายพาน
ทีนี้มันเรื่องของเกมครับตั้มเกมเนี่ย
ครับ
test หลายเกมมาก
อย่างเช่น
นะฮะ ไดโนเสาร์คือตอนนี้เราพยายาม test เกมที่คนส่วนมากเล่นและเอาไปใช้ส่วนใหญ่
ครับ
อย่างอโนวานี่ test อยู่แล้วนะฮะ
โหลดเข้าเกมนาน
ไม่นานครับ คิดว่าตกไหม ลื่นนะดูอย่างนี้
จริงเหรอ
ไม่รู้แต่น่าว่าจะกระตุกนิดๆเป็นการรีวิวที่ลำบากยากเข็ญเช้าเย็นไม่ได้เห็นหน้าเมื่อเจอปัญหาน้องอย่าตัดสายสัมพันธ์ แต่ถ้าเล่นเกมนะเสียงโอเคเลย
อืม
แต่มันจะปิดมือดิลำโพงอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ เนี่ย
ลื่นปะ
ก็ มีกึกกึกครับ
ขยับมือขึ้นมาหน่อย
เอายิงพวกเดียวกันเอง
<laughs> เกือบตายละ
เอาบักเขียบไปกิน
อะไรคือบักเขียบอ่ะ
ต้ม มันกระตุกครับ
อืม
ก็เล่นได้ครับแต่บางทีมันก็จะกระตุก
ก็อย่างที่เห็นแล้วกัน
ใช่เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะตั้มงึกๆเห็นไหมเนี่ยงึกๆแต่มันก็เล่นได้ฮะแต่มันก็งึกๆมีกี่คนครับที่จะเล่นโนวา
อืมอืม <laughs>
ผมว่ามันเป็นเกมที่น่าจะเลิกคิดแล้วแต่มันสามารถ test effect ได้ เนี่ยฮะมันก็จะเนืดๆนวงๆหน่อย เหมือนเล่น Snap 615 Gen 2 อ่ะ
อืม คือดีกว่าเจนหนึ่งแต่ก็ยังไม่หลุดพ้นของคำว่าหน่วง
ยังมีกระตุกบ้างนะฮะ เชื่อไหมฮะถ้าเป็นซัมซุงนี่โดนด่ากระจุยนะฮะ
ครับ <laughs> โอ้โหราคา 9,000
คนเรานี่มัน
เอาเลยนะ ท่าไหน
ท่าหมา
<laughs>
เอาแล้วใช่ไหมฮะ
เอาละฮะ
ลื่นครับ
ยังครับ
ไม่ดูก็รู้ เนี่ยฮะ
<laughs> ไม่เชื่อ
จัดคู่ต่อสู้ไปสักคู่หนึ่ง
เดี๋ยวตั้งค่าก่อนตั้งค่าก่อน
ตั้งทำไม
ดูให้ดูตั้งค่าก่อน
ผมเล่นสูงตลอดผมไม่เคยเล่นต่ำเลยไม่สูงก็โต๊ดแล้วก็เต็งแน่ไม่ใช่ จัดกันไปสิฮะ
เจ้ามือแดกเรียบ
คุณชอบตัวไหนในนี้
ผมว่า9น่าจะมางวดนี้
ไม่ใช่ตัวในนี้
อ๋อ
เอือกกระตุก เห็นไหมฮะงึกงึก
<laughs> มันเป็นจึ๊กจึ๊กจักจักอยู่นะ
มัน คือมันมีบางครั้งอ่ะแค่นี้แค่นิดเดียวไม่ซีเรียสเนี่ยมันก็เล่นได้ฮะ
อ่ะเดี๋ยวลองอีกด่านลองปรับต่ำดู
ไม่ครับปรับต่ำมันก็ยิ่งกระตุก
เป็นไงคุณแพมจะแพ้แล้วเหรอครับ
เอาตามประสบการณ์ผมนะผมเล่นมาทุกเครื่องที่รีวิว
อืม
ผมให้ผ่าน เพราะมันเครื่องทุกเครื่องแม่งกระตุกอยู่แล้วนอกจากตัวท็อปใช่ถ้าตัวท็อปยังไม่กระตุก
จริงเหรอ แต่มันควรจะดีกว่านี้ปะเรทราคานี้
ไอตัว P9 Lite อ่ะ
อืม
ไม่กระตุกไอตัวนั้น CPU แรงไม่กระตุก
อืมครับ
ไอเนี่ยกระตุกนิดๆครับงึกๆแต่ก็เล่นได้ครับให้7เต็ม10 มันติดตรงที่กระตุกงึกๆงักๆนะฮะ
ครับ อ่า
ก็อันนี้คือเกมออนไลน์1เกมเกมแรก
ครับ
เราจะเล่นประมาณเนี้ยเกมออนไลน์พวกนี้นะฮะ นี่ถ้ากระตุกนี่ไม่มีคนด่านะฮะ
อืม
แล้วเป็น J7 Prime นี่โอ้โหด่ากันยับ
โอ้ อ่ะ พร้อมนะครับคุณแพม
ดูอันนี้เอฟเฟกต์สูงสุดนะครับ
ครับ
คือถ้ามันเหนืดอ่ะคุณก็ไปปรับเอฟเฟกต์ให้มันเท่าจอ HD
อ่าฮะ
หรือความหรือปานกลางแค่นั้นมันก็จะเล่นไม่เหนืด
อ่าฮะ ครับ
เป็นไง ก็ยังไม่ลื่นเห็นไหม
อืม
งึกๆเห็นไหมฮะ เอ๊ะมัน J7 นี่มึงโดนไปแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่ว่า J7 มันกระตุกไงมันกระตุกกึกๆเลยนี่ถือว่าเล่นได้ครับ
อ่า
นี่ไงมึงจะมาแข่งกับ Lamborghini ได้ไง
โหหนืดเลย
มันก็เล่นได้ครับแต่มันก็เห็นไหมฮะมันมีกึกกึกกักกัก
เพราะมันไม่ความสุขในการเล่น
ใช่ มันต้องไปปรับเอฟเฟกต์ให้เป็นเอาทำไมกูเปลี่ยนรถอะต้องออกใหม่แล้วไปปรับมันก็จะเข้าใหม่อ่ะแบบเนี้ยมันยังมีความกระตุกอยู่
option ปะ ไม่ครับ อ่ะ ครับ
นิดๆใช่ถ้าจะมีความสุขในการเล่นแล้วก็แค่ไปปรับมันแค่นั้นแหละฮะไม่คนเขาก็รู้อยู่แล้วแหละแต่คือเขาไม่ปรับไง
เราไม่มีความสุขในการเล่น อืม
นะฮะก็ทำให้มันเล่นลื่นแค่นั้นแหละ นี่มีการเข้าเกมได้เอง เร็วๆใจร้อนเหลือเกิน
เดี๋ยวเอาแบบคลิปเมื่อเช้า
ไม่เมื่อกี้ค้างคาฮอนนะจะไปตบเด็กนี่
เอ้ ย
โดนฆ่าก็เงียบกริบ ไปฮะจะสังเกตว่ามันจะ มาแล้วฮะ กระตุกเหมือนเดิมไม่ใช่ ผมแข่งสนามนี้ มันเป็นอีเวนต์เปลี่ยนรถมั้งเนี่ย
อืม
มันก็จะดีกว่าเดิมถ้าเราเก็บปรับเอฟเฟกต์เป็นตรงกลางนะฮะแต่ว่าเอฟเฟกต์เรื่องฝุ่นมันจะหายไปแต่ผมว่ามันผมไม่ชอบเลยไอ้ฝุ่นกับน้ำเนี่ยแม่ง
อืม
เลอะ
อืม
เนาะคุณว่าไง
มันทำให้เรามองทางยากขึ้น
จริงแต่มันสวยแค่นั้นแหละ
ใช่ใช่ อย่างนี้เพิ่มขึ้น
แต่ผมว่ามันเลอะมันดูเหมือนรถเราช้าๆ
อืม
เอฟเฟกต์มันเหนืดๆนะลื่นกว่าเดิม ก็ถ้าเกิดจะเล่นในเครื่องนี้นะครับก็ไปปรับ
ครับ
แล้วดูว่ามันดีไหมดีกว่าเดิมฮะ เห็นไหม มันจะไม่กึกเหมือนเดิมเห็นไหม
อืม
เนี่ยจบเลย แต่ว่ามันจะไม่มีฝุ่นนะฮะ ลื่นเลยครับ
อืม
เห็นไหมแค่นั้นแหละ คือคุณอย่าไปอะไรยากไงอย่าไปเยอะ <laughs> เข้าใจไหมคือมันเล่นไม่ได้ก็ปรับลงมา
เออ
หรือว่าถ้าจะเอาเอฟเฟกต์สุดยอดคุณก็ซื้อตัวท็อปไปไม่งั้นก็ไปซื้อตัว
ครับ
5,000 ที่เน้น CPU
แต่คุณจะไม่ได้เรื่องเสียงเรื่องลำโพงเรื่องกล้องพวกนี้ก็
เรื่องจอสวยมันก็จะไม่ได้เท่าไงมันก็ต้องมีให้เลือกแบบนี้ฮะ
ครับ เลือกไอ้ตรงสายที่ตัวเองถนัด
ใช่ อย่างผมสาย strength ผมก็จะซื้อพวก
ให้ตรง
การ์ดแมนทงแมนทิส ฟีฟ่า test แล้วครับ เป็นไงตั้มลื่น
ลื่น
ไม่ test นะฮะ มันเสียเวลา
เออ
คิดเป็นว่าเราจะ test เกมหลักๆ อย่างเกมออนไลน์อย่างเงี้ย ส่วนมากคนจะเล่นเกมแบบนี้มันเล่นได้นาน
อืม
ถามว่า เราจะ test ว่ามันเล่นได้นานแล้วลื่นไหม แล้วมันกินแฟลชแบตไหม แล้วเครื่องมันร้อนไหม
อ่า
แค่นั้นแหละฮะที่คนต้องการ ไม่ต้องการว่าเฮ้ยสเปคแม่งต้องไปเล่นเกมเอฟเฟกต์สูงๆ
อืม
อย่างนั้นมีน้อย อย่างพวกเราอ่ะจะเล่นอย่างนั้น
เสียงเพลงนี่แบวนะ
มันจะมีกึกกึกอยู่บ้างครับเห็นไหมฮะ เห็นไหมตั้ม
อืม
กึกกึก เห็นไหม
อืม
เป็นธรรมดาของเกมออนไลน์นี่ฮะกึก แต่ถามว่ามันเล่นแล้วมันรู้สึกอยากปาทิ้งไหมไม่มันเล่นได้
ครับก็เอาตามที่เห็นละกันบางทีบางคนเขาแบบซีเรียสไง
คนใช้ทั่วไปไม่ซีเรียสหรอกผมว่ามีแต่คนที่บ้าเกมเท่านั้นที่แบบแม่งกระตุกนิดนึงนี่เป็นเรื่องเหมือนผมบ้าเหมือนบ้าคอมอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม อืม ใช่
นิดนึงก็แบบว่าเป็นแบบประเด็น แต่ผมก็เล่นผมก็มีความสุขดี
เสียงเพลงแบ๊วมาก
มันเป็นกระตุกเล็กๆน้อยๆฮะ เห็นไหมกึกกึกคุณเห็นไหม
อืม
ในกล้องเห็นไหมมันกึกกึก
เห็นเห็นเห็น
ซึ่งเรา test มา3ตัวกึกกึกหมด
ครับ
iPhone เล่นไม่กึกกับผมว่า นะฮะมันกระตุกเห็นไหมฮะ ใครว่าเกมปัญญาอ่อนนะฮะดูเอฟเฟกต์ฮะ นะเห็นไหมกึกกึก นี่ไม่เจอเอฟเฟกต์เยอะๆนะ นี่แค่ตี
ตัวบอสตัวอะไรเงี้ย
นี่แค่ตีธรรมดาเอฟเฟกต์เยอะๆนี่จะมีแบบกระตุกกระตุกเลยแหละ นะฮะก็มีเห็นไหมฮะกึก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 
อืม
ประมาณนี้ ก็การเล่นเกมครับให้ประมาณ
ผมก็ให้ประมาณ7เหมือนกัน
7 เต็ม 10แต่ถ้าเล่นเกมออนไลน์หมดห่วง
ครับ
เพราะ CPU มันทำให้ประหยัดแบตด้วยแล้วเล่นได้นานโอ้คุณไปเล่นเกมเศรษฐี เล่น LINE Ranger เล่นบาวฟาร์ม
บาฟาร์ม สบายสบายสไตล์วิลา
มันอยู่ได้แต่บาวฟาร์มก็มีกระตุกตามภาษาเกมออนไลน์อยู่แล้วเป็นธรรมดาเอาเป็นว่ามันเล่นเกม
อืม
3D ปกติผ่านนะฮะ อย่างที่ test ไป
อ่ะต่อไป เป็นไงเล่นเอ้ยเดี๋ยวลืมเรื่องเกมตะกี้เล่นเกมแล้วร้อนปะ
ไม่ร้อน คือถ้าจะบอกว่าร้อนมันร้อนอยู่แล้ว
อืม
คือคุณต้องรู้ก่อนว่าวัสดุมันเป็นอลูมิเนียม
อลูมิเนียม
แต่คำว่าไม่ร้อนของผมคือเทียบกับตัวอื่น
ที่เป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน
ที่ใช้อลูมิเนียมเหมือนกัน คือถามว่ามันอุ่นไหมมันอุ่นอยู่แล้วนะฮะ มันระบายความร้อนออกมา
อืม
แต่ถามว่ามันเย็นเร็ว ก็ไม่เป็นไร เมื่อกี้ใช่ไหมเล่นตั้งหลายเกมเอาคุณตั้มลองจับ
อารมณ์ประมาณ iPhone ได้ปะ
คุณตั้มลองจั
อ่ะ
บขอบมัน
เอ้ยมันอุ่นกว่า iPhone อีก
อุ่นกว่า
อืม
ขนาดเราเมื่อกี้เราโหลด Asphalt ไปด้วย
ครับ
ก็ถือว่า ตอบโจทย์ในเรื่องของเกมออนไลน์เล็กๆน้อยๆนะเอาไปเล่นจอใหญ่ๆสวยๆดูหนัง
ใช้ได้ อืม อ่ะสรุป
สรุปจุดดีก่อนจอสวยมาก
ใช่เป็นกระจก 2.5D ด้วย
เครื่องหรูมากนะครับ หรูหราปาร์ตี้มาก
อืม
คือแบบงานประกอบชาทีนี้เขาดีจริงๆ
ใช่
รับสัญญาณ Wi-Fi โคตรแรง นะฮะ แล้วก็อะไรอีกอะใส่ได้2ซิม
ครับ
เป็นตัวที่แบบใส่ได้2ซิม แล้วก็แบตอึด
อืม
นะฮะ แบตอึดด้วย เซ็นเซอร์ให้มาเยอะให้มาครบ
ครบเลย
ครับ แล้วก็จุดพิจารณาครับ จุดพิจารณาผมว่ากล้องหน้ามันต้องชัดกว่านี้
ครับ
อาจจะไปทำซอฟต์แวร์มา
อ่าฮะ
เพราะว่าผมว่าน่าทำซอฟต์แวร์น่าจะหายแต่จริงๆตรงนี้ก็ถ่ายได้แต่หมายถึงว่า
ถ่ายวิดีโอนี่กล้องหน้าใช้ได้นะ
ผมเทียบกับหลายตัว
อืม
มันจะ drop กว่าหลายตัวอยู่เรื่องความละเอียดนิดเดียว
ครับ อือฮึ
นะครับ แล้วก็ลำโพงครับเสียงมันแหลม
มันไม่ค่อยมีมิติเท่าไหร่
คือผมก็เข้าใจแหละว่าอาจจะเอางบลำโพงไปทำตัวของ body ใช่ไหมเข้าใจไหมเพราะมันหรูมากแล้วก็เรื่องกระจกจอเรื่องจอเนี่ยแม่งโคตรสวยเลยอะ
อืม อืม
คือเทียบตัวท็อปนี่สบายฮะ
ครับ
แล้วก็เรื่องของเนี่ยสแกนนิ้วมืออะไรพวกเนี้ยฮะมันทำมา
แล้วก็อย่างไม่มีไฟ notification
notification กล้องหน้ากล้องหลังสวยฮะไฟปุ่มก็มีฮะแต่มันบางมาหักจนมองไม่ค่อยเห็น
อืม
ก็จุดพิจารณาประมาณนี้แล้วก็
ครับ
SD card
ต้องเลือก
ต้องเลือกจุดพิจารณาไม่ใช่จุดด้อย คือจุดพิจารณาคือให้พิจารณาว่ารับได้ไหม
อืม ครับ
นะฮะในจุดนี้
แล้วก็เรื่องของการเล่นเกมที่ หนักๆเถื่อนๆเนี่ยอาจจะไม่ไหว
ใช่ครับ
ใครที่สายเล่นเกมเนี่ยมีตัวอื่นอีกเยอะ
เอาแบบภาพสวยๆลื่นๆเนี่ยคงไม่ได้แต่ถ้าเล่นลื่นเนี่ยได้
อืม อ่า
ในเรื่องของเอฟเฟกต์หนักประมาณนี้ฮะ โดยรวมก็เนี่ยจอกล้องตัว body สวยงามมาก
เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเขียนให้เพิ่มในเว็บ
สเปคดีด้วยนะ ใส่ RAM 3 แล้วก็ ROM 32 มา ROM เยอะด้วย
อือฮึ ครับ
นะ กล้อง V7 Max ครับผม มาดูในเรื่องของกล้องหน้า ยังไม่ได้ทำเลยเลยนะครับ กล้องหน้าก็ถือว่า มันหล่อมากทีเดียวนะไอ้นิวเนี่ย <laughs> ใช้ได้ครับ ถ่ายสวยดี นะ เนี่ยครับ อันนี้คือ พาโนรามาครับผสานไม่ได้เรื่องเลย <laughs> ถ้าเป็นผสานได้เรื่องมันก็ต้องจะเป็น Huawei นะครับ Samsung ที่จะทำซอฟต์แวร์ผสานภาพมาดี นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ดู มันก็ไม่ได้ อะไรเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าถ่ายแบบลงโซเชียลมันก็พอแล้วแหละนะถ่ายสวย ในรูปของตอนมืดครับ speed shutter มันจะช้าหน่อย แล้วก็โฟกัสเข้านานหน่อย มันจะไม่เหมือนพวก inter brand อย่าง Sony Apple อย่างเงี้ยแล้วแตะปุ๊บก็คือเข้าเลย อันนี้คือต้องค่อยๆ อย่างว่าฮะ งบประมาณเท่านี้มันก็ต้องเน้นไปทีละเรื่องต่างกัน ไม่ใช่ว่าจะใส่มา perfect ทุกอย่าง ถ้าคุณทำ perfect ทุกอย่างก็ไปเล่นตัวท็อปมา มันจะโฟกัสไวจบเลย นะความคมชัด 16 ล้านครับ มันก็ไม่เท่า 16 ล้านหรอก แต่ถ้าเทียบราคาเนี่ย ก็มันเหมือนกล้อง 13 ล้านถ่ายสวยๆตัวหนึ่งนะ 16 ล้านมันต้องคมกว่านี้ ใช้ได้ครับ ถ่ายดี ถ่ายดีฮะ เพียงพอต่อการใช้งานเราไม่ได้ซูมอะไรถึงขนาดนั้น นะ ถ่ายทั่วไป แต่ว่า HDR เนี่ยมัน สวยครับ ถ่ายได้สวยเลย ก็ถ้าเรื่องความคมชัดเนี่ย ผมให้ ในราคานี้นะ 8 เต็ม 10 นะครับ ถ้าเรื่องการใช้ง่ายถ่ายเร็วถ่ายอะไรเงี้ยผมให้ 7 เต็ม 10 นะฮะ ก็ถือว่าเป็นกล้องที่ค่อนข้างจะดูดี ถ่ายสวยเลยทีเดียว ถ้าตอนเช้านี่คุณก็หมดห่วง ถ้าตอนมืดเนี่ย ตอนมืดเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับขอบ ปกติของเซ็นเซอร์ที่ยัดมาที่เน้นกล้องหน้าหน่อยฮะมันก็จะเน้นแดงๆนะฮะตรงมุมขอบๆเห็นไหม มันจะขึ้นแดงนิดหน่อยซึ่งมันไม่ใช่ปัญหาประเด็นก็คือว่าใครมันจะไปถ่ายแสงน้อยขนาดนี้ตลอดเวลาใช่ไหม ถ้าแสงไม่พอคุณก็เปิดโหมดแฟลชแค่นั้นละจบ อันนี้ผมทำให้ดู นะครับ ก็กล้องประมาณนี้นะครับให้ผ่านถ่ายสวยทั้งหน้าและหลัง ก็คะแนนก็ให้ตามนั้นนะครับสำหรับวันนี้ยังเหลือวิดีโอครับความคมชัดครับ อยู่ในระดับใช้ได้นะแล้วก็ไม่มีโฟกัสอัตโนมัติความคมชัดใช้ได้ เรื่องสีสันเนี่ยผ่านไปนะครับความคมชัดมันยังไม่คมกริบเท่าไหร่นะฮะวิดีโอเขา เสียงก็ใช้ได้ครับแต่ไม่ถึงกับดีมากนะฮะ เนี่ยความคมชัดก็อย่างที่เห็น นะครับ เวลาวัดแสงใหม่มันก็จะหนืดๆหน่อยมันจะไม่เหมือน interbrand นะ จริงๆ ZT เป็น interbrand นะแต่ผมหมายถึงว่า interbrand นี่คือพวกโซนี่พวกนี้นะฮะงานวิดีโอเขาจะดี นะครับ อัดได้ ต้องคมกว่านี้นะครับงานวิดีโอประมาณนี้ กล้องหน้าก็ กล้องหน้านี้ต้องชัดกว่านี้ป่ะตั้ม เนาะ
แต่ว่างานวิดีโอกล้องหน้ามันดีกว่าการถ่ายรูป
ใช่งานวิดีโอมันดีกว่าการถ่ายรูป มันต้องชัดกว่านี้ฮะ งานวิดีโออัดได้ 720p ครับก็ตาม ที่เขาใส่มา
ถ้าเอาไปไลฟ์เฟซนี่ได้
ไลฟ์ Facebook ก็โอเค
แต่ว่าแสงมันจะ drop ไปหน่อย
ใช่ครับก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับกล้องถือว่าผ่านนะใช้งานทั่วไป ถ้างานวิดีโอคุณก็ต้องพิจารณานะครับแค่นี้แหละ